เป็นรายรับที่ ทั้งสองแห่ง ที่สามารถทำได้นะครับ ตัวโปรแกรมที่ใช้คือโปรแกรม eClaim นะครับ ขั้นตอนการให้บริการการขอรับค่าใช้จ่าย อันนี้เป็นหัวข้อที่จะคุยวันนี้นะครับ อันแรกผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยนอก มันมีผู้ป่วยนอกต่างจังหวัด เอาแยกกันก่อน ผู้ป่วยนอกนะครับ มีผู้ป่วยนอกในจังหวัดกับต่างจังหวัด ถ้าในจังหวัดอย่างเช่นคนไข้ของ เกาะสมุยไปเกาะเต่า และจำเป็นต้องเข้ารักษา อันนี้คือคนไข้ผู้ป่วยนอกในจังหวัด ใช้การเรียกเก็บกันเองภายในจังหวัด อันนี้ต้องเดี๋ยวพี่จิ๋มคงจะคุยอีกทีนึงสสจนะครับ ใช้การเรียกเก็บกันเองภายในจังหวัด ตามอัตราที่ตกลงกันภายในจังหวัดนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยนอก ต่างจังหวัด อย่างเช่นชุมพรมาเกาะเต่านะครับ อันนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยนอกต่างจังหวัด อันนี้แหละก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็มาส่งเบิกในโปรแกรม eClaim แต่ถ้าเป็นคนไข้นอกในจังหวัดไม่ต้องมาบันทึก eClaim ก็คือใช้วิธีการ ประสานเรียกเก็บกันเอง แต่อย่างเช่นสุราษฎร์ไปทุ่งสงแล้วไปอุบัติเหตุหน้าคลินิกอย่างเงี้ยก็ บันทึกเข้ามาใน eClaim นะครับเบิก อันนี้เป็นแหล่งเป็นข้อมูลที่ต้องบันทึกเบิกใน eClaim นะครับ อันที่สองนะครับผู้ป่วยสิทธิ์ว่าง ผู้ป่วยสิทธิ์ว่างหมายถึงตรวจสอบสิทธิ์หน้าเว็บตรวจสอบสิทธิ์ที่พี่จ๋าบอกเมื่อเช้า เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ปุ๊บขึ้นว่าสิทธิ์ว่างหรือว่าลงทะเบียนตามมติบอร์ดก็ได้นะครับ ทั้งสิทธิ์ว่างทั้งลงทะเบียนตามมติบอร์ด ให้เอาข้อมูลมาส่งเบิกใน eClaim ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไข้ในจังหวัดก็ตาม นะครับ ก็เอาข้อมูลมาบันทึกเบิกในโปรแกรม eClaim ทีนี้ ที่ตรงลงทะเบียนตามมติบอร์ด การลงทะเบียนตามมติบอร์ดมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของคนไข้ที่แท้จริง เราลงตามทะเบียนบ้านหรือว่าลงตามประวัติที่เคยมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ตรงหน้าตรวจสอบสิทธิ์มันจะมีให้ลงว่ายอมรับอะกดยอมรับ ในการยอมรับคือถูกต้องตามที่ มติบอร์ดได้ลงทะเบียนไว้ให้ แต่ถ้าไม่ตรงอันนี้เขาต้องลงแบบฟอร์ม ขอลงทะเบียนสิทธิ์ฮะเพิ่มนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิทธิ์เสร็จก็ คือลงทะเบียนออนไลน์ฮะ กรณีสิทธิ์ว่างเหล่านี้มันต้องขอ claim code นะครับขอ claim code แล้วก็เอา claim code อันนี้ไปบันทึกในโปรแกรม eClaim อีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าคนไข้คนนี้ได้มีการลงทะเบียนสิทธิ์แล้ว
อืม
ทีนี้ ตอนณช่วงนี้ครับมันมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงว่าคนไข้ที่ถูกปลดสิทธิ์มาจากกทมครับ ตอนนี้ถูกระงับการลงทะเบียนสิทธิ์ไว้ก่อน อันนั้นเป็นข้อยกเว้น ก็คือบันทึก e-claim ได้โดยที่ไม่ต้องใส่ claim code ได้ครับ
พอมีเนี่ย
แต่ถ้าคนไข้ทั่วๆไปอยู่พื้นที่ต่างจังหวัดอันนี้ก็คือต้องขอ
อืม
claim code การขอ claim code เพื่อเป็นการยืนยันว่าคนไข้คนนี้ได้มีการลงทะเบียนสิทธิ์แล้ว
อ๋อ โทษนะคะไอ คนไข้ที่โดนริบสิทธิ์จากกทมเขาจะโชว์มาในหน้าเว็บที่เวลาเราคีย์บัตรประชาชนเลยไหมคะ
สิทธิ์ว่างหมาย
มันไม่ขึ้นมาทำ
เป็นผู้มีผลกระทบจากการยกเลิกสิทธิ์ของกรุงเทพ
มันจะขึ้นไหมคะ อ๋อ จะขึ้นแบบนั้น
มันจะขึ้นมาให้
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มนี้มันจะไปจัดการอะไรไม่ได้หมายถึงลงทะเบียนสิทธิ์อะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะมันจะไม่มีตัวเลือกช่องข้างล่าง
ใช่ ครับ การตนส่งเงินสมทบไม่ครบ3 เดือน คือเมื่อเช็คสิทธิ์เสร็จนะครับ ตัวสิทธิ์นะฮะมันจะขึ้นเป็นสิทธิ์ประกันสังคม แต่ว่า มันยัง เคลมประกันสังคมไม่ได้นะครับเมื่อเคลมประกันสังคมไม่ได้ ต้องมาใช้สิทธิ์ UC คือ ตั้งหลักไว้เสมอนะครับว่าอะไรที่ หลุดจากสิทธิ์อื่นๆทั้งหลายมี UC รองรับเป็นสิทธิ์สุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เก็บตังค์นะก็คือ UC รองรับทั้งหมดนะครับ ส่งเงินสมทบไม่ครบ3 เดือนอันนี้คือถ้าเขามาตรวจรักษาผู้ป่วยนอกทั่วไปนะครับ ก็ส่งเบิกเข้ามาใน e-claim คือตรวจสอบสิทธิ์ปุ๊บสิทธิ์เป็นหน้าประกันสังคม แต่ว่ายังเขาไม่สามารถ เบิกกับประกันสังคมได้เพราะว่าส่งเงินสมทบยังไม่ครบ3 เดือนนะครับ อันต่อมานะครับเรื่องของค่าพาหนะนะครับ
แต่ถ้าอยู่ซีก็คือได้ผมไม่ใช่
ค่าพาหนะตอนนี้ของเกาะเต่ามันเป็นทางเรือซึ่งจะต้องใช้ของสปช.นะครับ อันนั้นคือยังต้องใช้ของสปช.ต่อ
ใช่ค่ะแต่ คือ กรณียานพาหนะคือถ้าเป็นมันมีสองช่องทางการส่งต่อคือการใช้เรือโดยสารประจำทาง กับใช้ เรือสปีดที่สปชจ่ายแต่พอถ้าเป็นเรือโดยสารประจำทางอะสปชไม่ได้จ่ายให้นะคะค่าเรือคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยที่ผ่านมาคนไข้จะต้องรับภาระ
จ่ายเอง
จ่ายเองทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้ามันเบิกได้ก็ถือว่าประกันเขาจะได้เคลมให้
ตัว ค่าพาหนะนะครับ ค่าพาหนะที่เบิก ค่าพาหนะได้ จะเป็นกรณีของผู้ป่วย AE หมายถึง AE ต่างจังหวัด
เป็น AE
คนไข้ต่างจังหวัด แต่ถ้าคนไข้ของเกาะเต่าเองหรือว่าคนไข้ในจังหวัดอันนี้เขาจะเบิกค่าพาหนะไม่ได้
อืม
หรือ
อ๋อ
หรือถ้าเป็นกรณีของผู้ป่วยใน กรณี admit ถ้ากรณี admit ไม่ว่าใครนะครับ นอกจังหวัดในจังหวัด สามารถเบิกค่าพาหนะได้
ของเรือ
ของเรือประจำทางเรือโดยสาร แต่ถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทอันนั้นต้องอาศัยสปช.
ใช่ทีนี้ เรทการเบิกเดี๋ยวให้มาดูอีกทีหนึ่งเหรอคะว่า
ดูอัตรามันมีอัตราอยู่ในคู่มือครับว่าค่าเรือได้เท่าไหร่
มันจะมีอยู่แต่ว่าไม่เข้าใจมันที่เขียนว่าค่า
มัน อวัยวะเทียมอยู่ว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ มันจะมีคู่มืออยู่เดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปที่โรงพยาบาลตรงอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคู่มือของปี 64 มันก็จะมีรายการอุปกรณ์อวัยวะเทียมว่ามีรายการอะไรบ้าง ราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามีการจ่ายอุปกรณ์ก็บันทึกเข้ามาใน e-claim ถึงแม้ว่าเป็นคนไข้ ของตัวเองนะครับ ถ้าใช้อุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถส่งเบิกเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผู้ป่วยในสิทธิ์ UC สิทธิ์ค่าการหรือว่าสิทธิ์กรมบัญชีกลางนะครับ ของกรมบัญชีกลางเดี๋ยวต้องรอทางกรมบัญชีกลางแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่าจะให้เบิกผ่านตัวไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมี UC กับสิทธิ์อปทที่ ส่งเบิกผ่านตัวโปรแกรม e-claim ได้ ของสหคลินิก เนื่องจากว่าสถานะมันเป็นเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำเบิกจ่ายตรงมันจะไม่ได้ ก็คือเลยก็ต้องใช้การออกใบเสร็จนะครับ แล้วให้เขาไปเบิกกับต้นสังกัดเองนะครับ ออกใบเสร็จก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องจ่ายเงินครับ ต้องจ่ายเงินครับ ออกสิทธิ์หน้าเว็บ ถ้ามีชื่อในฐานก็สามารถจ่ายตรงได้เลย ไม่ต้องพิสูจน์ตัวตนเหมือนกับของสิทธิ์กรมบัญชีกลางนะครับ
มีคนไข้ที่ขายร้านมาหลายคนมาก ไม่กล้าไม่
ผู้ป่วยข้อที่3นะครับ
เอง
ผู้ป่วยวางแผนครอบครัว กลุ่มวัยรุ่นที่ต่ำกว่า 20 ปี ถ้าต้อง วางแผนครอบครัวนะครับ ใส่ห่วงหรือว่ายาฝังคุมกำเนิดนะครับ อันนี้ของคลินิกก็ได้ด้วยนะครับ ต่ำกว่า 20 ปีที่มายาฝังหรือว่าใส่ห่วง ก็อันนี้ก็คือบันทึกใน e-claim ส่งเบิกเข้ามานะครับ ใส่ห่วง 800 บาทต่อครั้ง แล้วก็ยา ต่อครั้งต่อปีงบประมาณนะครับ แล้วก็ยาฝัง 2,500 ต่อครั้งนะครับ ทีนี้อันนี้ต่ำกว่า 20 ปี ในกรณีที่มากกว่า 20 ปี มันจะเบิกได้กรณีที่ต้องยุติการตั้งครรภ์ ตอนนี้มีของโรงพยาบาลฉวางนะครับ ที่เขาเป็นหน่วยบริการที่ทำยุติการตั้งครรภ์อยู่ ถ้าคนไข้ที่ผ่านการทำยุติการตั้งครรภ์นะครับ ก็สามารถและก็มาแต่ส่วนใหญ่ฉวางเขาทำเองหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
ถ้าอายุมากกว่า20ใช่ไหมคะ
ถ้าอายุมากกว่า 20 มันมีข้อหนึ่งก็คือต้องผ่านการ ยุติการตั้งครรภ์คือตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ครับ แต่ว่า มันก็จะมีเฉพาะโรงพยาบาลที่สามารถทำอันนี้ได้ ไม่ได้ทำแท้งกรณีนี้ได้ทุกแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นพอเขาทำแท้งเสร็จเขาก็ทำที่โรงพยาบาลนั้น จนเสร็จส่วนใหญ่ก็มีเฉพาะโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องที่เขาส่งเข้ามาเคลมของเราที่ได้ก็คือต่ำกว่า 20 ปีนะครับที่น่าจะได้ครับ อันที่ 4 ผู้ป่วยเยี่ยมบ้านนะครับเมื่อวาน คุยกับทางทีมเยี่ยมบ้านไปถึงแล้วว่าถ้ามีคนไข้ palliative นะครับที่ถึงระยะสุดท้ายนะครับ กรณีมีการเยี่ยมบ้านก็เอาข้อมูลมาแล้วก็ให้ทางผู้รับผิดชอบ e-claim นะครับบันทึกเบิกเข้ามานะครับ ส่วนวิธีการบันทึกเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เข้ารับบริการแล้วก็ขอรับค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อันแรกเลยก็คือต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ ทุกครั้งนะครับ น่าจะควรจะทุกครั้งอ่ะ มาถึงห้องบัตรก็ควรจะแจ้งคนไข้ได้ว่าวันนี้มาด้วยสิทธิ์อะไรนะครับ บางทีสิทธิ์มันถูกเปลี่ยนอย่างเช่นประกันสังคมหมดสิทธิ์หรือว่า สิทธิ์ค่าการ ครบ 20 ปีพอรุ่งขึ้นปุ๊บสิทธิ์ถูกตัดไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถแจ้งให้กับ คนไข้ได้ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยเขาใช้สิทธิ์อะไร หรือไม่งั้นก็ต้องชำระเงินเองอะไรประมาณนี้ครับ ก็เมื่อตรวจสอบสิทธิ์เขามาใช้บริการส่วนไหนก็ให้บริการตามชุดตามเงื่อนไขตามชุดสิทธิประโยชน์ที่เขาพึงได้รับนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นรายวันโดยปกติโปรแกรมมันน่าจะ ออกรายงานมาได้นะครับว่าวันนี้ คนไข้มาด้วยสิทธิ์อะไรบ้าง ต้องบันทึก e-claim กี่คน ส่วนไหนอย่างเช่นพม่าก็ไปตามเรื่องของพม่า UC ก็มาเข้าสู่กระบวนการ e-claim อะไรที่ใช้งบเหมาจ่ายรายหัวแล้วอันนั้นก็คือ มันเหมือนกับเป็นบัญชีแล้วก็มาตัดกับเงินงบเหมาจ่ายรายหัวฮะ อันนี้ต้องเชื่อมระหว่างบัญชีด้วยกัน คือสรุปออกมาได้เลยว่าในหนึ่งวันนี้เป็น UC ของตัวเองสมมติ5คนเป็นเงินค่าใช้จ่ายจำนวน 3,000 บาท เหมือนกับต้องทำบัญชีค้างไว้ แล้วก็กับเงินกับงบเหมาจ่ายที่ให้ไปเหมาจ่ายฮะ สมมติเหมาจ่ายจ่ายไป2 ล้าน ของเดือนนี้ ใช้ไปแล้วประมาณ 100,000 ประมาณนี้ครับ ก็คือมันสามารถหักลบกันได้ ตัวงบเหมาจ่ายถ้าทางบัญชีก็คือเป็นเงินรับฝาก ก็คือยังใช้ไม่ได้ จะใช้ได้ก็เมื่อมีผู้ป่วย UC มาใช้บริการแล้วก็เอายอดไปหักลบ กับงบเหมาจ่ายอีกทีหนึ่ง ประมาณนั้นครับ ก็เอาข้อมูลบริการแต่ละวันไปทาง e-claim นะครับ e-claim ก็ส่งเคลม ในการส่งเคลมก็คือบันทึกเก็บไว้ได้นะครับ ไม่ต้องส่งเข้ามาในระบบทุกวัน อาจจะส่งมาสัปดาห์ละครั้ง ก็ได้ครับประมาณนี้ ทีนี้ตัวเกณฑ์นะครับ ตัวรหัส วินิจฉัยก็เป็น ICD-10 นะครับยังเป็น 2010 อยู่นะครับ ICD-9 นะครับ 2010 ต้องทำ drug catalog อันนี้ ก็คือทางเภสัชจะต้องทำ drug cat นะครับ ผู้ในการส่งข้อมูลนะครับ เราให้ระยะเวลาในการส่งข้อมูลเนี่ย30 วัน
30 วัน
30 วันหลังจากมาเป็นผู้ป่วยนอก หรือว่าหลังจากจำหน่ายผู้ป่วยนะครับ เมื่อจำหน่ายเสร็จก็คือมีระยะเวลาอีก 30 วันในการส่งข้อมูล ทีนี้มันจะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าส่งข้อมูลช้านะครับ หมายถึงกำหนดให้ส่งภายใน 30 วัน
ต้อง
ถ้าเลย 30 วันแล้ว ยังไม่ส่งนะครับ
หลังเริ่มบริการส่งข้อมูล10 วัน
ถ้า 30 วันแล้วยังไม่ส่ง ส่งภายใน 60 วัน ถือว่าช้า 1 เดือน ช้า 1 เดือนนี่ถูกหัก 5% นะครับ ถ้าส่ง 90 วัน 90 วันหลังจากจำหน่ายก็ ถูกหัก 10% นะครับ
60 วันนี่5%ใช่ไหมคะแล้ว90 วัน
90 วัน 10% แล้วก็ 120 วัน 20% ก็จะสุดท้ายอยู่ที่ 20% ไม่เพิ่มไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายที่ 20% ก็แต่ละปีทางสปสช.ก็จะทำเป็นสถิติไว้ว่า โรงพยาบาลไหนส่งล่าช้ากี่เคส เป็นเงินถูกหักล็อกกี่บาทนะครับ ก็จะแจ้งสถิติไปที่สสจ.
เกินมากกว่า360 วัน
แต่ตัวข้อมูลจริงอะครับ สามารถส่งได้ภายใน 360 วัน แต่ว่าต้องยอมถูกหักล่าช้านะ ก็คือสามารถส่งได้ภายใน
อ๋อ
360 วัน ถ้าเกินจากนั้นถือว่าไม่ประสงค์จะเบิกแล้วนะครับ ส่งเข้ามาได้แต่เราจะไม่จ่ายแล้วถ้าเกิน 360 วันนะครับ
1 ปี
เหมือนของกอเต่า กรณีเนี้ยเราเพิ่งขึ้นทะเบียน1 ตุลาการเข้ารับบริการก่อนหน้า1 ตุลาในช่วง365 60 วันก่อนหน้านี้เราเบิกได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าขึ้นทะเบียนตั้งแต่ 1 ตุลา ครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ก็
เรา
ช่องทางการเก็บเงินหรือการอะไรก็ว่าไปตามนั้น
มันไม่ได้เบิกเลยก่อนหน้านี้อ่ะ
ตามสิทธิ์ คือถ้าที่อื่นนะ
เอา ช้ากว่า ได้
ก็ไม่ได้เพราะ คือถ้าทำในนามอันเก่าอะยังพอได้ หมายถึงรหัสเก่านะแต่ถ้ารหัสใหม่ก็ต้องเริ่ม1 ตุลาเหมือนกัน ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในส่วนที่เกิน 1,600 บาท อันนี้ก็คือสปสชจะจ่ายเพิ่มไปให้ ในการบันทึกขอเบิกก็คือมอเป็นคนบันทึกผ่าน e-claim เข้ามา เมื่อมอบันทึกผ่าน e-claim เข้ามา ก็ข้อมูลก็จะแบ่งสองล็อกนะฮะ 1,600 บาทจะเข้าบัญชีกอเต่า แต่สปสชไม่ได้เรียกเก็บนะ มันจะถูกค้างไว้เฉยๆ ส่วนที่เกิน 1,600 บาท สปสชก็จะโอนไปให้ทางมอนะครับ ไอ้ 1,600 บาทแรก ที่เราต้องหักจากเกาะเต่าไปให้มอ เราไม่ใช้วิธีการเรียกเก็บเงิน เราจะใช้ว่าเมื่อมีเงินเพิ่ม อย่างเช่นสมมติเงินผู้ป่วยใน ที่จะเข้ามาในเดือนถัดไป จะต้องหักค่า OP refer เพื่อไปตามจ่ายให้กับมออีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเงินที่โอนเข้าจริง ก็จะหายไปส่วนหนึ่งนะครับ ตามโค้ดว่า OP refer นะครับ ของอันนี้ก็เหมือนกัน